สังเกตลูกพริกของลุงมาเนี่ย มันอ้วนขึ้น จากมาดูครั้งก่อนเนี่ยมันเรียวๆ แต่คราวนี้มาดูแล้วมันอ้วน มันไม่ได้สั้นนะ แต่ดูอ้วน พออ้วนแล้วดูเหมือนสั้น อาการใบหงิกเริ่มดีขึ้น แล้วลูกพริก มันอ้วนขึ้น นี่ฉีดโฟร์ทรีไปสองรอบ อาการหงิกเริ่มดีขึ้นน่ะ ลูกหงิกหงิกมันดูมันเริ่มจะอ้วนขึ้น ลูกพริกดูมันจะอ้วนขึ้น เกือบทุกต้นเลยกำลังฟื้นตัว ลูกพริกเริ่มออกเยอะขึ้น สังเกตว่าลูกมันจะอ้วนขึ้น นี่ร่องรอยของเดิมลูกพริกมันจะลักษณะ ยาวๆเรียวๆ แต่ของใหม่เนี่ยมันจะ ป้อม และอ้วนขึ้น